ขายของบน TikTok นั่นเอง แล้วอยากจะบอกว่ามาร์คมีรายได้จากช่องทางนี้นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะ โพสต์ยังไงขายสินค้ายังไงปั้นช่องยังไงให้ปังนะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง MarkLAB นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆกันก่อนนะครับที่กดติดตามช่อง Mark มาเนี่ยได้ หนึ่งหมื่น sub แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ของทุกๆคนมากๆนะครับแล้วก็มาร์คจะตั้งใจทำผลงานดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับมาร์คเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์โดยใช้มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวกันเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเทรดคริปโตการเทรดหุ้นหรือแม้กระทั่งการขายของออนไลน์แล้วก็การไลฟ์สดเองนะครับก็เห็นหลายๆคนเนี่ยกำลังศึกษากันเยอะมากและคลิปนี้นะครับผมมาร์คก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งที่มาร์คใช้หารายได้นะครับผมนั่นก็คือ TikTok Shop นั่นเองต้องเกริ่นก่อนนะครับผมว่าไอตัว TikTok Shop เนี่ยมันก็คือช่องทางหนึ่งที่ใช้ไว้สำหรับขายของบน TikTok นั่นเองซึ่งเขาก็เปิดให้เรานะครับสามารถเป็นพ่อค้าได้นะครับผมสามารถเป็นนายหน้ากับที่นี่ก็ได้นะและอยากจะบอกว่าที่มาร์คหายไปนานๆเนี่ยมาร์คก็ไปทำช่อง TikTok นี่แหละนะครับขายของบน TikTok Shop นี่แหละแล้วอยากจะบอกว่ามาร์คมีรายได้จากช่องทางนี้นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะซึ่งวันนี้นะครับผมมาร์คก็มี ห้า เทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะว่าเราจะลงโพสต์ยังไงขายสินค้ายังไงปั้นช่องยังไงให้ปังนะครับต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับช่อง MarkLAB ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เทคนิคที่หนึ่งนะก่อนที่เราจะเริ่มขายของใน TikTok Shop ได้เนี่ยเราต้องเปิดร้านค้าใน TikTok Shop ซะก่อนนะครับโดย สอง แอปที่จะให้เพื่อนๆโหลดนะครับผมก็มี TikTok ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะเล่นอยู่แล้ว แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ TikTok Seller นั่นเอง ซึ่งแอป TikTok Seller เนี่ยก็จะเป็นแอปเหมือนกับร้านค้าของเรานะครับผมเราสามารถลงของจากที่นี่ได้นะฮะเมื่อมีลูกค้าสั่งนะครับก็จะมีระบบหลังบ้านมาโชว์นะครับผมร้านของเราเป็นยังไงบ้างมีออเดอร์เท่าไหร่เขาจะโชว์ในนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งวิธีสมัครนะครับผมถ้าใครมีช่อง TikTok เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถผูก TikTok ของเราไปกับ TikTok Seller ตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการสมัครหรือว่าการผูกช่อง TikTok กับร้านค้าเราเนี่ยง่ายมากบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้อยู่แล้วเนาะก็เลยขอไม่ลงรายละเอียดไม่ลง detail นะครับแล้วเทคนิคที่ สอง ก็คือการลงสินค้านั่นเอง เมื่อเราเปิดร้านค้าใน TikTok Seller เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการหาของมาลงในร้านของเรา ซึ่งวิธีการลงนะถ้าใครเคยขายของใน Shopee หรือว่า Lazada อยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการลงของใน TikTok Seller มากๆ ซึ่งมันเหมือนกันเลยแหละ แล้วคลิปนี้นะครับผมมาก็จะมาแชร์เทคนิควิธีการหาสินค้านะว่ามาร์คไปเอาสินค้ามาจากไหนมาลงร้านค้าของเรา ซึ่งวิธีที่มาร์คใช้นะครับผมมาร์คไปเอาสินค้าจากร้านใน Shopee นะครับผมมาลงร้านใน TikTok Seller ของเรา ไปเอามาเลยทั้งรูปทั้งชื่อสินค้าแล้วก็ คำอธิบายของสินค้านะครับผมเอา สาม อย่างนี้นะครับผมมาตีความเป็นฉบับของตัวเอง พอตีความเสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนใส่เอารูปมาลงนะครับมาเขียนชื่อสินค้าแล้วก็เขียนคำอธิบายในเวอร์ชั่นของเรา เราจะไม่ก๊อปเข้ามาตรงๆนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็บวกราคาเพื่อเป็นกำไรของเรานิดหน่อย สมมุติว่ามาร์คมีไฟตัวนี้นะครับผมมาร์คเห็นไฟตัวนี้เขาขายใน TikTok สี่สิบ บาท นะครับมาก็เอารูปเอาชื่อสินค้าเอาคำอธิบายเป็นเวอร์ชันของตัวเองมาใส่ใน TikTok Seller อันนี้ไม่งงเนาะแล้วเราก็บวกกำไรนะครับจากเดิมเนี่ยมันขาย สี่สิบ บาทใช่ไหมเราก็บวกกำไรประมาณ หนึ่งร้อย บาทก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทที่มาขายอยู่ในช่องทางของ TikTok Seller ของเราอ่าอันนี้เพื่อนๆตามทันเนาะเมื่อเราลงสินค้าใน TikTok Seller ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเทคนิคที่ สาม ก็คือการทำคลิปวิดีโอโปรโมทสินค้าเพื่อที่จะขายนั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเห็นนะพวกคลิปรีวิวที่จะมีการรีวิวสินค้าแล้วก็จะมีรูปตะกร้าสีเหลืองๆอยู่ด้านล่างซ้ายอ่ะนั่นแหละเราใช้วิธีการทำแบบนั้นเลย ขอคั่นนิดนึงสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับเพิ่งเริ่มทำช่อง TikTok เป็นครั้งแรกจริงๆนะฮะ TikTok นะครับเขาออกกฎมาอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะแท็กสินค้าเป็นสีเหลืองๆตะกร้าเหลืองๆแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องมียอด follower หรือยอดการติดตามนะครับในช่องเราเนี่ย สองพัน follower ซะก่อน ซึ่งมาร์กอยากจะบอกว่าไอ้ สองพัน follower เนี่ยคือเราสามารถทำได้แบบง่ายมากๆ เดี๋ยวมาร์กจะพาไปดูช่องมาร์กนะครับผมมาร์กทำช่อง TikTok นะครับเกี่ยวกับการรีวิวของทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของที่เป็นกระแสของมาใหม่หรือว่าของเล่นของอะไรนะครับของใช้ในบ้านส่วนใหญ่มักจะรีวิวของใช้ในบ้าน แล้วมักจะมาแชร์เทคนิคตรงนี้ในช่วงที่มาร์คทำช่อง TikTok แรกๆนะครับมาร์คเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีฐานคนติดตามมาตั้งแต่แรกเลยนะครับก็ทำช่องจากศูนย์ follow เนี่ยแหละมาร์คก็มีแนวทางของช่องตัวเองนะก็คือการรีวิวของมาร์คก็รีวิวของไปเรื่อยๆนะครับซื้อของใช้ของที่เราแบบสะดวกใช้เองหรือว่าของที่เราชอบของที่เราเป็นกระแส อะไรก็ตามนะครับผมมาร์ครีวิวหมดเพื่อให้ได้ยอด follower ขึ้นมาแล้วอยากจะบอกว่าคนที่ทำช่อง TikTok ใหม่อ่ะอันนี้ TikTok เข้าใจดีมากๆ เหมือนเขาดันช่องของเราอ่ะช่องใหม่ของเราถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะเขาจะดันช่องออกไป ซึ่ง TikTok เนี่ยแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆมากๆ โดยที่แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับการที่จะมีคนมาเจอเราเนี่ยเขาต้อง search ถูกต้องไหมเขาต้องพิมพ์ถึงปัญหาพิมพ์เกี่ยวกับอะไรที่มันมาเจอเราอ่ะเขาถึงจะเจอเรา แต่ว่า TikTok นะครับเป็นช่องทางน่าจะช่องทางเดียวเลยที่เขาจะโปรโมทเราโดยการไม่ได้สนอะไรเลย ไม่ได้สนว่าเขาจะ search หาเราเขาจะค้นหาสินค้าเรา คือถ้าคลิปเราดีอ่ะ TikTok เขาจะนำส่งให้ทันทีเลย ซึ่งใครกำลังเริ่มต้นทำช่อง TikTok อ่ะบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาชอบดันคลิปที่ดีอยู่แล้ว พอมักรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้ประสบการณ์นะครับพอเรามีประสบการณ์เนี่ยคลิปของเราก็จะมีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆ พอเราทำไปเรื่อยๆจนคลิปเรามีคุณภาพนั่นแหละ จังหวะนั้นนะครับ TikTok เราจะดันช่อง แล้ว สองพัน follower นะครับจะมาง่ายมากๆเลย แล้วจะมีอีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็เจอกันเยอะมากๆเลย ก็คือการคิดคอนเทนต์ไม่ออก เราจะทำยังไงดี วันนี้มาก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ยให้ไป search หานะครับเกี่ยวกับสินค้าที่เราจะรีวิว สมมุติมาอยากจะรีวิวไฟตัวนี้เนาะมาก็ search ไฟตัวนี้ในช่องทางของ TikTok แล้วก็จะเห็นหลายๆ คนเลยว่าเขาทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวไฟ นะครับเราก็ไปเสพมาไปเลื่อนดูไปเลื่อนดูไปเลื่อนดูเรื่อยๆพอเราเลื่อนดูเรื่อยๆอ่ะมันเป็นธรรมชาติของคนเราก็จะได้ไอเดียตรงนั้นมาแต่ไม่ใช่ไปก๊อปเข้ามาทั้งรุ่นเลยนะอันนี้อันนี้ไม่ดีไม่แนะนำแล้ว TikTok มันจะปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูนะครับผมแล้วก็มาทำมาปรับมา adapt เป็นเวอร์ชันของตัวเองแค่นี้เราก็จะหมดปัญหาในการคิดคอนเทนต์ไม่ออกถูกต้องไหมเมื่อเราปั้นช่องจนมีผู้ติดตาม สองพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเทคนิคที่ สี่ นั่นก็คือเทคนิคของการโพสต์แล้วก็การแท็กสินค้านั่นเองซึ่งก็อย่างที่บอกว่าการที่จะทำให้ลูกค้านะครับมาซื้อของใน TikTok Seller ของเรานะครับคลิปวิดีโอใน TikTok ของเราจะต้องมีรูปตะกร้าสีเหลืองๆนะครับไว้สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นแบบเก็บปลายทางหรือว่าโอนเนี่ยต้องมีรูปตะกร้าสีเหลืองๆตัวนี้แล้ววิธีการจะโพสต์ยังไงให้มีรูปตะกร้าสีเหลืองๆนะครับก่อนที่เราจะโพสต์นะมันจะมีข้อความหนึ่งจะเขียนคำว่าสินค้าเออถ้าใครเป็นช่องใหม่เนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่ถ้าใครที่มีผู้ติดตาม สองพัน แล้วเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้ปรากฏขึ้นนั่นเองให้เรากดเข้าไปแล้วก็เพิ่มสินค้าที่เราลงไว้ใน TikTok Seller อะที่เราลงไว้ตั้งแต่ทีแรกอะให้เราเพิ่มสินค้าตัวนั้นเข้ามานะครับแล้วก็แก้ไขชื่อมันนิดหน่อยพอหลังจากที่เราแก้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถโพสต์ได้เลยและคลิปวิดีโอของเรานะครับผมก็จะมีรูปตะกร้าสีเหลืองๆนะส่วนตัวใครที่เป็นเจ้าของช่องอ่ะมันจะไม่เห็นถ้าใครเป็นคนอื่นมาดูช่องเราอ่ะเขาจะเห็นตะกร้าสีเหลืองๆอันนี้เพื่อนๆตามทันเนาะแค่นี้ก็จบกระบวนการในการขายของใน TikTok ง่ายไหมก็มักทำแค่นี้แหละมักมีรายได้เดือนที่แล้วเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแล้วเดือนนี้ณวันที่มาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่มาก็ได้รายได้ตรงนี้เนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น แล้วพอเราโพสต์สินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีคนมาสั่งสินค้าที่ร้านของเราสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเข้าไปหา Shopee เพื่อไปเอาสินค้าที่เราลงไว้ตั้งแต่ทีแรกมานะครับผมสั่งมาที่บ้านเราก่อนแน่นอนนะครับผมว่ามันจะต้องมีเรื่องของต้นทุนอยู่แล้วแล้วต้นทุนจะมากจะน้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการสั่งของลูกค้าของเราถ้ามีคนสั่งมาร้อยบ้านพันบ้านนะครับผมเราก็ต้องไปซื้อสินค้าจากใน Shopee นะครับร้อยชิ้นพันชิ้นเพื่อที่จะเอามาไว้กับเราแล้วก็ไปส่งสินค้านั่นเองเท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกต้นทุนหนึ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือเครื่องปริ้นเราจะปริ้นใบปะหน้ามาแปะสินค้าให้ลูกค้าแล้วก็กล่องนะครับอันนี้ต้นทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องเราก็ต้องมีกล่องมาแพ็คสินค้าส่งมาให้ลูกค้าด้วยซึ่งช่วงแรกที่มักทำอ่ะมักบอกเลยมักไม่ได้มีทุนเลยอันนี้เล่าเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะคือมักเริ่มทำแบบที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยทำสินค้านะครับรีวิวแล้วก็โพสต์ไปพอเราโพสต์เสร็จปุ๊บอะคลิปเราดัน mass เว้ยพอมัน mass ปุ๊บนะครับวันแรกนะครับวันนั้นเลยมีคนสั่งสินค้ามาทั้งหมดหนึ่งร้อยออเดอร์ คือคือแบบวันนั้นว่าแบบเออมากคืองงแบบไก่ตาแตกว่าเฮ้ยมันมีคนสั่งมาร้อยชิ้นเราจะทำยังไงวะนะเราจะสั่งสินค้าจาก Shopee เนี่ยมาหาเรายังไงทั้งแบบของร้อยชิ้นอ่ะเพื่อนๆก็นึกออกนะว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เครื่องปริ้นกล่องกระดาษอะไรคือไม่มีสักอย่างเลยซึ่งวิธีการนะครับมาก็ไปยืมตังค์ของพี่ ก็บอกว่าอันนี้เป็นวิธีการนะเราก็ไปยืมตังค์ของพี่มานะครับผมแล้วก็หมุนในเรื่องของตรงนี้ก่อนไปซื้อเครื่องปริ้นซื้อสินค้าตัวเนี้ย มาขายสินค้าตัวนี้ตอนแรก มีคนสั่งร้อยบ้านนะครับผมมาก็ไปซื้อมาร้อยชิ้นจาก Shopee นะครับแล้วก็ซื้อกล่องซื้ออะไรมาโอ้โหวุ่นวายมากนะครับใช้ทุนไปหลายหมื่นมากกว่าจะได้ส่งของให้ลูกค้าตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของต้นทุนเกี่ยวข้องด้วย ส่วนถ้าใครที่ไม่มีต้นทุนแล้วก็ไม่อยากเจอเรื่องพวกนี้นะครับอันนี้มักก็มีวิธีแนะนำเหมือนกันนั่นก็คือเทคนิคที่ห้าที่มักนำมาฝากนะครับเทคนิคที่ห้านะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีทุนเลยนั่นก็คือการทำ Affiliate กับ TikTok หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านายหน้านั่นแหละก็คือการเอาสินค้าของร้านใน TikTok Shop อะที่เขามีสินค้าขายอยู่แล้วอะมาทำคอนเทนต์ในรูปแบบของเราแล้วก็โพสต์ไปนะครับพอทำเสร็จนะครับผมมีคนมาซื้อสินค้าเขาผ่านคลิปวิดีโอของเราอ่ะอันนี้ตามทันเนาะมีคนมาซื้อสินค้าผ่านคลิปวิดีโอของเราซึ่งเราเป็นคนกลางนั่นแหละเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับตามร้านค้าที่เขากำหนดให้เลยโดยเฉลี่ยนะครับผมแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะบอกว่าเยอะมากๆซึ่งร้านมาก็ทำเหมือนกันมาให้ค่าคอมมิชชั่นตัวนี้นะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นนะวงเล็บด้วยว่าต่อชิ้นถ้าเกิดใครนะครับผมนำสินค้าของร้านมาร์กนะไปแท็กในคลิปวิดีโอของตัวเองแล้วปรากฏว่าขายได้คนนั้นนะครับจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากไฟดวงนี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อชิ้นเลยนั่นเองแล้วอยากจะบอกว่ามีคนทำแบบนี้จริงๆด้วยนะมีช่อง TikTok ช่องนึงนะครับผมเขามาก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรอกแต่ว่าเขานำสินค้าของร้านมาร์กนะครับไปรีวิว นะครับแล้วก็แท็กสินค้าของร้านมาร์กในคลิปวิดีโอของเขาปรากฏว่ามีคนซื้อสินค้าตัวนั้นนะครับหนึ่งร้อยชิ้น เท่ากับว่าเขาได้กำไรนะครับต่อชิ้นชิ้นละยี่สิบบาทใช่ไหมก็คูณหนึ่งร้อยเข้าไปนั่นแหละครับวันนั้นวันเดียวนะครับคนที่รีวิวคนนั้นนะครับเขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านมาร์คไปนะครับ สองพัน บาทเลยซึ่งมาร์คอยากจะบอกว่าวิธีนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มาร์คแนะนำเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มทำแต่ว่าไม่มีทุนนะครับมันเป็นวิธีที่มาร์คว่าดีมากๆนอกจากลูกค้าจะได้สินค้าที่เขาอยากได้แล้วคนทำคลิปวิดีโอก็ได้ค่าคอมมิชชั่นคนที่เป็นร้านค้าก็ได้ขายของสรุปแล้วมัน win ทั้งสามฝ่ายเลยอะ และนี่ก็คือ ห้า เทคนิคที่มาร์คนำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการหาเงินอีกหนึ่งช่องทางให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วส่วนใครที่อยากรู้ว่ามาร์ครีวิวสินค้ายังไงนะครับผมมีวิธีการรีวิววิธีการพูดยังไงนะฮะเดี๋ยวมาร์คจะทิ้งลิงก์ TikTok ของช่องมาร์คไว้ให้นะครับผมในข้างล่างคลิปนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครนะครับอยากได้สินค้ามาร์คตัวนี้หรือว่าสินค้าอีกอื่นๆเลยในร้านมาร์คเนี่ยไปรีวิวนะครับเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยมาร์คก็จะแท็กลิงก์ของร้านมาร์คนะครับไว้ข้างล่างนี้เลยให้เพื่อนๆเนี่ยนำสินค้าของร้านมาร์คไปรีวิวเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นก็ได้เหมือนกันแล้วส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง MarkLAB ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับมาร์คมากๆเลยแล้ววันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่ยอมเหนื่อยในวันนี้นะครับผมวันนี้มาร์คลาไปแล้วครับบ๊ายบาย
Hit the road, Jack. What you say?